สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดเอลซ่าสำหรับเด็กเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วงกับกระโปรงสีชมพูนะคะ ชุดนี้สวยมากเลยค่ะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นผ้ามันนะคะ ส่วนบนเนี่ยจะเป็นผ้ามัน แล้วก็จะมีโบนะคะ โบสีชมพู แล้วก็อันนี้จะเป็นกระโปรงด้านนอกนะคะ ด้านในจะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ อันนี้สวยมากๆ แขนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แขนล้ำแบบนี้ อันนี้ใส่สบายมากๆค่ะ นี่ปีกหลังนะคะ ปีกหลังก็มี ปีกหลังจะเป็นสอง สองข้างแบบนี้นะคะ นี่น่ารักมากๆ นี่ค่ะ ด้านหลังจะไม่มีรูปนะคะ อันนี้ด้านหน้า อันนี้เป็น Size หนึ่งนะคะ ตรงช่วงต่อจะคันไหม ไม่คันนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้จะไม่คันเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Size หนึ่ง เดี๋ยววัดให้นะคะ Size หนึ่ง ไหล่อยู่ที่ เก้านิ้วครึ่งนะคะ กะ ไม่ได้เอาเป๊ะๆนะคะ รอบอก รอบอกอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะยืดได้เยอะมาก ความยาวชุดนะคะ ความยาวชุด อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะ นี่นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว อันนี้ Size หนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยววัด Size สองให้ดูนะ มาแล้ว อันนี้ Size สอง Size สองอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ ไหล่อยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่ง รอบอก อกอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ ความยาวชุด ความยาวชุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่ง รอบเอวเนี่ย มันยืดได้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยววัดไซส์สามให้ดูนะคะ อันนี้ไซส์สาม นี่เป็นของลิขสิทธิ์แท้นะคะ อันนี้ไซส์สามนะคะ ไซส์สามอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ รอบอก รอบอกอยู่ที่ สามสิบ นิ้วค่ะ นี่นะคะ สามสิบ นิ้ว ความยาวชุดนะคะ ความยาวชุดอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ครึ่งนะคะ ชุดนี้สวยมากๆค่ะ ฟุ้งฟิ้งมากๆ ถ้าชอบชุดนี้นะคะ กดลิงก์ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชุดใหม่ๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ